ครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ผมมาถึงสนามชลบุรีนะครับ ขณะนี้ร้อนมาก แต่ต้องดั้นด้นมาครับ มีสาเหตุทำไมต้องมา เนื่องจากต้องการมาพบบุคคลสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ใครก็ช่างณขณะนี้ที่เล่นนกเขา ติดตามทางโลกออนไลน์ ผมเชื่อว่าประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ย ทุกคนอยากทราบ ต้องขอแนะนำท่านเบื้องต้นก่อนนะฮะ ท่านผู้นี้คือ
ครับผมสวัสดีครับผมพันตำรวจโทเรวัตศรีอันทัพ R A Y ครับเบิร์ดฟาร์ม
ครับผม อ่า ผมเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นตัวจริงมากเลยครับ <laughs> ขอคร่าวๆนิดนึงที่ที่มาที่ไป R A Y เป็นมาอย่างไงครับ
อ๋อจริงๆแล้วผม R A Y เนี่ยเล่นนกมาประมาณเกือบสามสิบปีแล้วสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเล่นมารุ่นๆกับเจกุมะและฮัมเซาะมานังยงเจกุมะก็ เอ็ม แอล ที ฮัมเซาะมานังยงก็ ดี เอ็น เป็นรุ่นรุ่นเพราะเราเป็นคนอายุรุ่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เล่นนกมาด้วยกันฮัมเซาะเขาก็รวยไปแล้วแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้เจกุมะก็รวยไปแล้วเหลือผมเนี่ย
ครับ <laughs>
เพราะว่ารับราชการมัน
ครับ
จะทำเต็มตัวมันยากหน่อย
ครับ
นะครับก็เลยเนี่ยเป็นที่มาที่ไปตลอดเลยทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าไม่เปิดเผยตัวเท่าไหร่ให้เจ๊กุมะขายบ้าง
ครับ ครับ
ให้คนนู้นขายบ้างแต่ตัวเองก็ทำ
ครับ แต่แต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ในวงการจริงๆเนี่ยจะทราบนะฮะจะทราบครับผม
ทราบครับรู้ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ ที่ได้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 เจอตัวจริงวันนี้ มีเรื่องอยากจะเรียนถามจริงๆ อันนี้อันนี้สุดแท้แต่ท่านนะฮะ ว่าจะจะพูดได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
เรื่องที่อยู่ในโลกออนไลน์ตอนเนี้ย
อ๋อครับ
ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อ๋อมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะ
ครับผม
อ่าเป็นเรื่องจริงมันไม่ได้เกิดอะไรมันเป็นเรื่องที่มันมันเกิดแล้วแต่ว่าไม่มีคนมาพูดแค่นั้นเอง
นั่นดิครับ
อ่า
เรื่องนี้เลย ผมเลยจะต้องมาไขข้อข้องใจ เปิดเผยข้อมูลสู่วงกว้าง ขอคร่าวๆครับ ที่มาที่ไปทำไมท่านถึงกล้าออกมาพูด
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วห้า ห้าธันวาผมมาแข่งนกที่สนามนี้
ครับผม
อ่านกสนามนี้นกผมเพิ่งได้แชมป์ถ้วยสมเด็จพระเทพ
ครับ
ที่นาธิวาสรับถ้วยกับประกาศจากฝีมือพระหัตถ์มาชนะเลิศที่โน่นมาแข่งที่นี่ผมฟังนกทุกตัวนะครับไม่มีนกไหนที่ชนะและเข้าหูแต่อยู่ๆนกผมไปได้ที่เจ็ดซึ่งผมฟังแล้วร้องดีกว่าวันนี้เยอะครับช่วงนั้น
อืม ครับ ครับ อืม พี่ เรื่องเรื่องนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าในวงกว้างก็ณวันนั้นหลาย ๆ ท่านที่ที่ได้มาอยู่ในเหตุการณ์ ก็พูดลักษณะอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ก็ก็อย่างกรณีนี้มันก็ก็น่าเห็นใจ
คือนกนก นกคนที่ได้ที่สองเนี่ย
ครับผม
มาจับมือกับผมแล้ว
ครับ
เอ่อ ของจนะมาจับมือว่าวันนี้ยกให้ผม
ครับ
ที่สองมาจับมือแล้ว แต่ไปตั้งให้ผมที่ที่เจ็ดที่แปดผมจำไม่ได้เพราะผมไม่สนใจเลยวันนั้นถ้วย
ครับ ครับ คือปัญหาตรงเนี้ยนะฮะ จะพูดไปแล้วเนี่ยมันมันว่าไปแล้วมันคือ มันคือจุดจุดมืดในวงการจริง
คือที่ผมบอกนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับกรรมการอย่างเดียว
ๆ ครับ
เอ่อ แล้วก็ ถ้า ถ้า จะตั้ง ชมรมนกในสมาคมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ การบริหารจัดการเนี่ยต้องมาดูแลคนที่เป็นประธานหรือเป็นหัวหน้าหรือเป็นอะไรอ่ะต้องมาดูแลครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ปล่อยให้ใครทำอะไรก็ได้
ครับผม
นะครับ ในสนามมันเสียนะครับ คนเล่นนกเนี่ยอยากจะผลิตนกดีๆ และมีนกเสียงดีๆ
เราจะจบกันตรงที่ว่า
มา
เพราะมันของพี่มันหลายช็อตเหลือเกิน
เออ
เอาช็อตแค่ตรงที่ว่าการตัดสินที่มันค้านสายตาเอาแค่นี้ก่อนเรื่องนี้ก่อน
เออ
อะไร
นะ
เริ่มเลย
เริ่มครับ ก็เท่าที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ความเห็นผมเนี่ย ผมถือว่ามันเป็นการจุดประกายนะฮะ ให้กับคนในวงการนี้ เพราะปัญหาที่พี่พูดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรื้อรังกันมานานมากเลย
อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะ
ครับผม
ผมไม่ทราบเลยว่าเขาจะมีปัญหากรรมการกรรมการอะไรเรื้อรังอะไรผมไม่รู้ แต่มาผมมาเจอกับตัวเนี่ยผมถึงได้ได้ทราบ
ครับ ครับ
เออ
ต้องต้องชื่นชมฮะว่าอย่างน้อยเป็นเป็นท่านแรกที่กล้าออกมาพูดกันอย่างตรงๆ เพื่อจะนำไปสู่ ผมเชื่อว่าวิธีแก้ในอนาคต อันนี้อันนี้ผมอยากจะเรียนถามท่านว่า ตัวท่านเองเนี่ย มีความคิดเห็นยังไงว่า และจะทำอย่างไร
ก็จริงๆเนี่ยผมอยากให้เล่นนกสนุกนะครับ
อืม ครับ
นกเนี่ยสนามไหนผมไปแข่งได้ทุกสนาม ถ้ายุติธรรมอะไรเหมือนที่ผมพูดในเฟซนะครับ ทุกสนามผมไปหมดผมคนคนแข่งนกเล่นนกเพื่อไปแข่ง แต่ถ้าว่าไปแข่งแล้วก็กรรมการของสมาคมล็อกให้นกของพวกตัวเองหมด มันก็จบอะใครจะไปแข่งนะครับ ไม่ต้องพูดออกมา ถ้าไม่พูดออกมาเนี่ย ที่ผ่านมากี่สิบปีใครกล้าพูดไหมกี่สิบปียี่สิบปีใครกล้าพูดไหมก็ปล่อยอยู่งั้นนะครับ ปล่อยอยู่
ครับ
เออนี่ผมต่างจังหวัดผมไม่เป็นไรผมต่างจังหวัด ผมมาเนี่ย
<laughs> ครับ
ผมมาเนี่ยนกผมโอ้มันเล่นกันแบบนี้สกปรกที่สุด
ครับ
ตั้งแต่เล่นนกมาสามสิบปีเนี่ยสกปรกที่สุด เคยเจอมากรรมการชุดที่ตัดสินเสียงกลางวันนั้นนะวันที่ห้าธันวาคมปีห้าหก เสียงอื่นผมไม่ทราบ
ครับผมครับ
เพราะผมฟังนกมาสามสิบปีผมผลิตนกแชมเปี้ยนมากี่ตัว ผมไม่ได้ซื้อนกมาแล้วเป็นแชมเปี้ยนผมทำลูกออกมาเป็นแชมเปี้ยน ผมฟังนกผมกล้าท้าเลยแต่ละคนที่ฟังนกกรรมการทุกคนของสมาคมเก่านะครับสมาพันธ์อะไรเนี่ย
ครับ
ฟังนกกับผมเนี่ย เออแล้วผมจะสอนให้
ครับ
ถ้าฟังไม่เป็น จะสอนให้
ก็เรียนอย่างนี้ฮะ นับว่ามันน่าจะเป็นก้าวแรกนะครับ ใครเห็นด้วยฮะก็ช่วยกันส่งเสียงออกมานะครับ แล้วลำดับต่อไปยังมีอีกหลายประเด็นมากมาย คอยติดตามครับผม ขอบคุณมากครับพี่วันนี้
ได้ ครับสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวมีอีกหลายช็อต พี่
ครับผม
พี่พูด
อุ้ย
พี่พูดมัน พูดพูดแบบซื่อๆเนี่ยนะ
ง่ายๆตรงๆอ่ะ
เพราะเพราะมันมีมันมันมาหลายช็อต เอาเอาช็อตแค่